นี่กาแฟ
นี่อะไรนะคาปู
คาปูชิโน่ครับ
ชิโน่นะครับ
เห็นอันนี้ปุ๊บ รู้เลยว่ามันคือโซลาร์เซลล์
ที่นี่ก็มีให้ชาร์
อยู่บนหลังคา
จเทสลาได้อ๋อไม่ใช่ สวัสดีครับพบกับพวกเราสองคนเอกกับชายกับรายการ
พาไปคุย
ลุยไปทั่วนะครับ วันนี้เรามาที่ไหนครับ
ปราจีนบุร
เดี๋ยวเรามาที่ร้านไหนกันครับ
ี 28อะไรนะคุณยาน
แปะเลยไม่รู้ร้านกาแฟแหละเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะ
เดี๋ยว แต่เขาชื่อร้านว่า28เดี๋ยวเราไปดูว่า28อะไรนะครับ
เดี๋ยวแก้ว28 บาทหรือเปล่า
ไม่น่าใช่ครับ
ไม่น่าใช่แล้วนะคูณ7 เข้าไป
280 หรือเปล่า
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไป
เราไปดูกันเลย
หน้าร้านกันนะครับไปกันนะครับร้าน28 Day
อ๋อ Special นี่ดูข้างบน28 Day of Specialty
ทำไมมันต้องเว้นวรรคขนาดนี้วะครับเนี่ย
อ๋อเนี่ยไม่งั้นตรงนี้มันเหลือเยอะไง
เนี่ยสาวๆเยอะนะครับที่นี่
ประตูสวยนะครับ
ประตูสวยครับประตูสวยๆผ่านไปแล้วเหรออ๋อไม่ใช่
ก็ เรียกว่าแต่ที่แค่พื้นที่นิดเดียวที่เราเปิดอย่างนี้ก็ได้นะงาน
อ๋อสวยดีเหมือนกันนะบรรยากาศเนาะ
บ้านแพ้วเปิดอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับตังมีก็เปิดได้หมดครับ8 Day
ต้องรู้สึกว่าต้องถอดรองเท้าด้วย
ถอดรองเท้าอยู่เหรอวะเนี่ย
ยุ่งเลย
นี่มันร้านที่ญี่ปุ่นเหรอครับเนี่ยถอดรองเท้าเนี่ย
น่าจะประมาณนั้น
งานงอกครับ
ข้างหลังก็มี
อ๋อมีเครื่องเล่นเหรอครับหรืออะไร น่าจะเป็น ที่หมาวิ่งหรือเปล่า
อ๋อแล้วก็เอากาแฟมาเปิดตรงนี้ได้
นี่คือเราต้องมานั่งข้างนอกกันเหรอครับเนี่ย
น่าจะทางนั้นเราไปสั่งข้างใน
อ๋อข้างในที่นั่งมีไม่กี่ที่
ใช่
อ่ะไปดูข้างในดีกว่า
ชื่อ
เมนูอะไรบ้างวะ เมนูอะไรบ้างครับเนี่ย
เดี๋ยว นี่มีอะไรบ้าง
130โหมีเค้กน่ากินนะ
มีไอติมด้วย
อะไร soft serve 50 บาท
เครื่องอะไรนี่นะ
เครื่องบดไหม อ๋อมันดูโบราณเนี่ยนี่เอาไว้โชว์เฉยๆแล้ว
กาแฟ
อ๋อเป็นกาแฟต่างๆ
อันนี้ของโชว์นี่ของไทย
นี่ก็ของโชว์ของเก่าอ่ะ สไตล์ไม้ๆนะครับ
ใช้พื้นที่ไม่เยอะด้วย ออกแนวเป็นเรียบๆก็ใช้เป็น หินเกล็ดนะแล้วก็ มีต้นหูกระจง แต่ไม่น่าเป็น ไม่น่าใช้ต้นหูกระจงเลยนะใบมันร่วงเยอะ
อ๋ออันนี้หูกระจงเหรอ
ใช่
ตั้งอยู่ เพราะปลูกต้นคริสต์มาสด้วยนะ
ของปลอมหรือเปล่า นี่ไงต้นนี้ก็ปลูกในกระถาง
อ๋อต้นเล็กนะ
เพิ่มเทียน
อันนี้ ชาไทย โอ้แก้วตะมุตะมิมากนะครับ
นี่กาแฟ
นี่อะไรนะคาปู
คาปูชิโน่
ชิโน่นะครับ
น่ากินมากเดี๋ยวชิมให้ดูเลย
สองปืนหมดนะฮะ
พืชเดียว
เอาปืนเดียว โอ้ดูถูกเขามากปืนเดียวหมดนะครับ มาชิม มันดูดีกว่าว่ารสชาติเป็นไง
อืม
ไงบ้างครับ
อร่อยครับ
เข้มนะฮะ
ใช้ได้
ยอด
รสชาติถูกใจ
ชิมชาไทยบ้างดีกว่า
ถูกใจเลย
ชาตามมือนี่เองเหรอไม่ใช่
ใช่เหรอ อ๋อใช่ครับ
มันก็โอเคอยู่นะ
อร่อยอร่อย
ตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอก
นี่เราก็มานั่งด้านนอกกันได้นะครับ
ใช่
ก็ถ้าเกิดอากาศไม่ร้อนนี่นั่นนอกก็สบายดีนะครับแล้ว
อันนี้คืออะไรกันไม่รู้
ก็มีมุมถ่ายรูปอันนู้นห้องน้ำครับ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นแบบ prop เป็น prop แล้วที่สำคัญที่นี่ใช้โซลาร์เซลล์ครับคุณชาญดู
โซลาร์เซลล์อ๋อ
อ่า ที่รู้คือแอบมาเห็นหันมาเห็นอันนี้ปุ๊บ รู้เลยว่ามันคือโซลาร์เซลล์
ที่นี่ก็มีให้ชาร์จ
อยู่บนหลังคา
เทสลาได้อ๋อไม่ใช่
โอ้อันนี้กี่แผ่นนะหนึ่งสองสามสี่
10 แผ่นนี่สามารถอยู่ได้2 เดือน
ก็เขาก็เปิดแอร์ทั้งวันแบบสบายๆเลยนะถ้าแบบนี้ไม่ต้องเสียค่าแอร์เลย
นี่คืออะไรเนี่ย
ลองเปิดเข้าไปได้ไหมครับ
ลองหมุนดิ หมุนได้ไหม สัญญาณเตือนภัยล็อกอยู่แน่นอนอ้าวเปิดได้ครับ
อ๋อ
ห้องเก็บของ ห้องน้ำน่ารักจังเลยครับ เหมาะกับการมาขี้มากเลยนะครับเนี่ย
ก็ เออก็ทำแบบว่า คือ
มีห้องเดียวเหรอโอ้โห
เข้าแล้วไม่อยากออกอะไรอย่างนี้ป่ะ
เหมือนกับโดเรมอนมากเลยสวยมากห้องน้ำโดเรมอนหรือเปล่า
มีด้านอ๋อด้านนี้ก็มีที่นั่งอีกนี่ด้านข้าง คือเขา คือวิธีคิดเนอะดีมากเลยก็คือเน้นด้านนอกนะแล้วก็ด้านในแบบ เป็นสถานที่ชง
ด้านในเล็กๆไงเด่นด้านนอกแอร์ร้อนๆ
เออ
<laughs> ประหยัดไฟก็เหมาะคอนเซ็ปต์เขาเนี่ยแหละ <laughs> โซลาร์เซลล์
ประหยัดใช่จริงๆจริงๆเนี่ยแอร์เขานี่เรียกว่าแทบไม่ต้องเสียตังค์เลยนะ ใช้โซลาร์เซลล์
ช่วงนี้ก็ดีนะเป็นแบบว่า
work มากเลย
หน้าหนาวก็ใช้ได้อยู่
นี่แต่เสียอย่างเดียวที่เป็นต้นหูกระจงนี่แหละเนี่ยดูใบดิร่วงหมดแล้ว
ร่วงไปมันก็ผสมกับ
อืม
หินไปดูไม่รู้เรื่อง
ประตูก็นะยกมา
มันเหมือนแบบสไตล์ญี่ปุ่นหมด และนี่ก็คือคาเฟ่ที่เราแวะเข้ามานะครับใครสนใจก็มาได้นะครับที่นี่ครับปราจีนบุรีนะครับ เป็นไงอยู่ริมถนนเลยนะฮะผมว่ามันทรงสไตล์ญี่ปุ่นนะดูดิ มี คานมีอะไรอย่างงี้ ด้านนอกบรรยากาศเป็นอย่างนี้นะครับเป็นถนนทั่วๆไปนะฮะ แต่พอเข้ามาในคาเฟ่ปั๊บนะฮะ ช่างแตกต่างอยู่คนละโลกนะครับ ใครแวะมาได้ก็มานะครับปราจีนบุรีอยู่ที่ นะ28 days นะครับ of specialty coffee ครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ หมดแล้ว